ผมลงทำให้โอรักการแสดง เพราะว่าชีวิตโอปกติก็คงแบบ ปกติอะ แต่พอในการแสดงโอสามารถเป็นฮีโร่ทางดนตรีไทยได้อะนั่นก็เลยแบบ ทำให้มีโอทุกวันนี้
ก็ถ้าไม่มีโหมโรงในวันนั้นอาจไม่มีนักแสดงที่ชื่อโออนุชิตในวันนี้นะคะคำพูดนี้ไม่เกินจริงเลยเพราะว่าโหมโรงเนี่ยเป็นหนึ่งในผลงานแจ้งเกิดที่ทำให้มีคนรู้จักและได้ทักษะการแสดงติดตัวจนยืนอยู่ในวงการนักแสดงมาได้ต่อเนื่องคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อเผลอแป๊บเดียว ยี่สิบ ปีแล้วนะคะที่ภาพยนตร์โหมโรงเข้าฉายอย่างเมื่อวานเขาก็เลยมีการนำกลับมาฉายกันอีกเที่ยวหนึ่งในงานเสวนา ยี่สิบ ปีภาพยนตร์โหมโรงซึ่งในมุมนักแสดงโออนุชิตบอกว่าดีใจมากๆค่ะที่ยังมีคนรู้จักโหมโรงมาจนถึงปัจจุบันเพราะว่าเป็นผลงานที่ตัวเองเนี่ยทุ่มเทหนักมากนะคะตั้งแต่แคสงานแล้วรอผลนานเป็นปีเลยทีเดียวเรียนระนาดอีกค่ะกว่า แปด เดือนแบบที่แบบไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลยนะอาศัยเป็นแดนเซอร์มาก่อนแล้วก็พอจับจังหวะได้บ้างนะคะ แถมตอนที่ถ่ายทำซีนแรกๆก็เจองานหินเลยเป็นซีนประชันระนาดถ่ายอยู่หลายเทคจนท้อค่ะแต่ก็กลายเป็นประสบการณ์สำคัญของพี่โอนะคะ ที่นอกจากได้พัฒนาฝีมือการแสดงตอนนั้นเนี่ยเป็นดาราหน้าใหม่ด้วยก็ได้เป็นมุมมองที่มีต่อดนตรีไทยไปเยอะเหมือนกันล่ะค่ะ
ครับเป็นกิจกรรมเสวนา ทบทวนย้อนรอยความหลังของหนังภาพยนตร์ของ
ตอนที่โอมาเล่นโหมโรงเองอะ โอก็เพิ่งรู้ว่าโหมโรงมีเพลง ดนตรีแบบพอๆแบบดึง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 ด้วยเหรอเพราะเราไม่เคยฟังอะไรเงี้ยสิ่งที่โหมโรงทำอ่ะคือสร้างคนหลังจากนั้นยี่สิบปีได้กลายเป็นนักระนาดถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ย โอไม่เคยรู้เลยว่า เราทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น โหบางทีฟังยังน้ำตาจะไหลเลยว่าแบบ จริงเหรอเราเป็นแรงบันดาลใจให้ ให้คนได้ขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย
กว่าจะเป็นโหมโรงภาพยนตร์ขึ้นหิ้งที่ทั้งเล่าเรื่องราวและสะท้อนชีวิตของนักระนาดเอกสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะคะก็ผ่านอุปสรรคมาหลายอย่างคนดูน้อยจนโดนลดรอบฉายเกือบจะหลุดผังนะคะจนสุดท้ายได้กระทู้ในโซเชียลและการบอกต่อของคนดูนี่แหละค่ะทำให้มีกระแสอีกทีหนึ่งกลายเป็นดนตรีไทย fever ขึ้นมาโดยเฉพาะกลุ่มเด็กๆที่หันมาเรียนดนตรีไทยกันเยอะมากนะคะร้านทำเครื่องดนตรีไทยเนี่ยผลิตกันแทบไม่ทันเลยแต่ความที่เป็นกระแสมาแล้วก็ไปทำให้ดนตรีไทยก็ยังทรงๆมาเรื่อยๆล่ะค่ะแม้จะยังมีคนที่เล่นอยู่แถมฝีมือก็เก่งกว่าสมัยก่อนด้วยแต่ถ้าถามถึงหนังที่เล่าเรื่องดนตรีไทยแบบชัดๆทุกวันนี้ก็ดูเหมือนว่าโหมโรงน่าจะเป็นเรื่องเดียวนะคะ ซึ่งแสดงว่าการนำเรื่องดนตรีไทยเนี่ยมาทำเป็นสื่อเนี่ยมันมีไม่เยอะซึ่งถ้าได้รับการ support ที่มากกว่านี้ก็น่าจะส่งเสริมเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้อยู่เหมือนกันค่ะ
ทิ้งไว้ให้เยาวชนดนตรีไทยรุ่นหลังๆ
ณตอนนี้กระแสดนตรีไทยเหมือนจะกลับไปที่เดิมนะเว้ย ดนตรีไทย มันจะเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังลงมา เนี่ยครับก็ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็จริง ๆ แล้วก็อยากจะฝาก ไม่ฝากดีกว่า พอฝากไปมันก็ไม่รู้จะฝากยังไงเข้าไปเขาเขาก็ทำอะไรไม่ได้ไงคือเขาไม่ไม่ได้ไปช่วยช่วยครับ แต่มันก็ จะทำไงกระแสความเปลี่ยนแปลงของดนตรีไทยอ่ะมันมันกลับมาให้คนนิยมได้เหมือนเดิม มันก็ต้องสร้างภาพยนตร์อย่างเงี้ย ทางเดียวเลย ก็ต้องมีภาพยนตร์โหมโรงภาคสองหรืออื่นๆไปเลย เนี่ย มาภาคสองไปหรือว่าอื่นๆเนี่ย มันก็กลับมาได้
เรายังจะต้องใช้สื่อเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ในการมาปลุกชีวิตของวันนี้อยู่หรือ เอ๊ะ แล้ววันนี้เราทำอะไร เราได้เราได้สร้าง สตอรี่ เราได้มีคอนเทนต์อะไรที่มันทำหน้าที่แบบโหมโรงเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วต่อเนื่องมาอีกบ้าง วิธีคิดเนี่ยเขาอาจจะคิดโดยลักษณะที่ว่าเอาเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของเม็ดเงินมาไว้ก่อน ซึ่งตัวของดนตรีไทยมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในทันที แต่มันจะตอบโจทย์ในระยะยาวมากกว่า นั่นคือการสร้างสร้างบุคลากร การสร้างพื้นที่ให้มากขึ้น สร้างความเข้มข้นของตัวความรู้ที่เรามี
อย่างที่บอกว่าถ้ามีการ support และมีพื้นที่ให้นักดนตรีไทยหน้าใหม่ ได้โชว์ของมากกว่านี้ก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะคะ ซึ่งโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปีโหมโรงครั้งนี้อาจารย์ขุนอินเลยจัดประกวดเดี่ยวระนาดขึ้นมาด้วย เพราะมองว่ายิ่งลงสนามจริงก็ยิ่งได้พัฒนาฝีมือ ได้เติบโตมาเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาวงการดนตรีไทยด้วยล่ะค่ะ